สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง เกษตรพอเพียงชาวอีสานน้องแวนนะคะ วันนี้แวนจะพาทุกคนมาดูน้องข้าวแป้งกินหญ้า ตัวตามันเหลียกเลยแวน <laughs> ตาเหลียกนะคะ ตาเหลียก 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 น้องข้าวแป้งกินหญ้าจ้าทุกคน น้องข้าวแป้งกินหญ้านะคะ เข้ามาแล้วก็กดเลิฟๆ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องข้าวแป้งในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆ ของน้องข้าวแป้งด้วยนะคะ กินหญ้า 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 กินหญ้าค่ะ